สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธ์ตุลากันคลิปนี้ก็มาดูการทำหมูแดดเดียวค่ะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลากันครับผม
คุณฤทธิ์จะมาทำอะไรคะ
วันนี้จะมานวดหมูแดดเดียวครับผม
อ่าเชิญนวดได้เลยค่ะ เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อ่าหมูหนึ่งกิโลจะใส่น้ำตาลทรายครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพีซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี อ่าน้ำมันงาหนึ่งทัพพีกระเทียมสับหนึ่งทัพพีค่ะผงนัวปลายช้อนค่ะ อ่าเริ่มดำเนินการได้เลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ นวดเสร็จก็จะไปแกงสายบัวค่ะ แกงสายบัวใส่ กระดูกซี่โครงหมูให้คุณพ่อคุณแม่ทานค่ะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่กำลังอลอก ไอ้สายบัวอยู่ค่ะพี่น้อง วันนี้คุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวช่วยคุมพันค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ เคล็ดลับของการทำหมูแดดเดียวก็คือ สูตรของครูพันนั่นแหละค่ะสูตร สูตรเด็ดเคล็ดลับ สูตรก็คือหมูหนึ่งกิโลจะใส่ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีน้ำปลาครึ่งทัพพี แล้วก็ น้ำมันงาหนึ่งทัพพีกระเทียมสับหนึ่งทัพพีค่ะ ผงนัวปลายช้อนค่ะน้ำตาลครึ่งทัพพีค่ะ เคล็ดลับจะมีสูตรแล้วก็มีวิธีการนวดนะคะนวดนานสิบห้านาทีนะคะ ก็จะทำให้หมูนี่สีสวยแล้วก็นุ่มน่ารับประทานค่ะ ค่ะสำหรับ ในช่วงนี้นะคะครูพันธ์ก็จะ นำเสนอให้ท่านดู ทุกประเด็นนะคะที่ได้นำเรียนไว้ในช่องก็จะมีเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะเกี่ยวกับการสอนภาษาไทยนะคะ ครูพันธ์ก็จะบูรณาการลงในช่องในคลิปครูพันธ์ค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่น แล้วก็การทำแคบหมูการทำหมูแดดเดียวค่ะ การทำกับข้าวกับปลานะคะแล้วก็บูรณาการสร้างแรงบันดาลใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สร้างแรงบันดาลใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็ สอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองต่อผู้อื่นต่อหน้าที่การงานที่เราทำนะคะ ถ้าเรามีความกตัญญูมีความซื่อสัตย์ก็จะส่งผลให้เรามี ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในช่วงนี้ครูพันธ์เกษียณอายุราชการแล้วนะคะท่านสามารถที่จะเข้าไปติดตามดูคลิปการสอนย้อนหลังได้นะคะของครูพันธ์ตุลากัน พิมพ์เข้าไปคำพันธ์ตุลากันที่ Google นะคะก็จะขึ้นช่องครูพันธ์ตุลากันมาเลย นะคะก็จะได้เข้าไปดูนำไปปรับประยุกต์ใช้ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะประสบความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนา จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางให้ท่านได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปราศจากความทุกข์นะคะ สุขกายสุขใจ เฮงเฮงปังปังทุกท่านทุกท่านค่ะสาธุค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูพันธ์จะร้องเพลงนะคะ ร้องเพลง คำที่มีตัวการันซึ่งเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองนะคะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ การันไม่ทันทคาดเก่งกาจค่าเสียงอักษรเรียงร้อยมาเป็นคำกลอนจัดการสอนสนุกสนานเราใจจัดการสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลงบรรเลงสอนศิษย์เร็วพันมัธยัสถ์ซื่อสัตย์ชะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดีอัศจรรย์อัศจรรย์ตั้งครรภ์เผ่าพันธุ์พืชพันธุ์ไพรสันควรวิเคราะห์ในคำสำคัญรถยนต์นั้นละมีต่อการันไตรรงค์พระสงฆ์ธุดงค์ บัตถบงประสงค์สุขสันต์ เวทมนต์ตรอการันดึกดำบรรละมีพอการันตั้งใจอ่านเขียนทุกวันปาฏิหาริย์เหตุการณ์ฉับพลันเรียนรู้ในตัวการันชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีการันไม่ทันทะขาดเก่งกาจค่าเสียงอักษร เรียงร้อยมาเป็นคำกลอน จัดการสอนสนุกสนานเราใจจัดการสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลงบรรเลงสอนศิษย์เร็วพันมัธยัสถ์ซื่อสัตย์ชะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดีอัศจรรย์อัศจรรย์ตั้งครรภ์ เผ่าพันธุ์พืชพันธุ์ไพรสัน ควรวิเคราะห์ในคำสำคัญรถยนต์นั้นละมีต่อการัน ไตรรงค์พระสงฆ์ทูตวง บัตถบงประสงค์สุขสันต์ เวทมนต์ตรอการันดึกดำบรรละมีพอการันตั้งใจอ่านเขียนทุกวัน ปาฏิหาริย์เหตุการณ์ฉับพลันเรียนรู้ในตัวการันชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีการันไม่ทันทคาดเก่งกาจค่าเสียงอักษรเรียงร้อยมาเป็นคำกลอนจัดการสอนสนุกสนานเราใจจัดการสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลงบรรเลงสอนศิษย์เร็วพันมัธยัสถ์ซื่อสัตย์ชะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดีอัศจรรย์อัศจรรย์ตั้งครรภ์ เผ่าพันธุ์พืชพันธุ์ไพรสัน ควรวิเคราะห์ในคำสำคัญรถยนต์นั้นละมีต่อการันไตรรงค์ประสงค์ธุดงค์บัตถบงประสงค์สุขสันต์เวทมนต์ตรอการันดึกดำบรรละมีพอการันตั้งใจอ่านเขียนทุกวันปาฏิหาริย์เหตุการณ์ฉับพลัน เรียนรู้ในตัวการันชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี เพลงคำที่มีตัวการันนะคะคำว่าการันการันหมายการันคือไม้ทันทฆาตนะคะไม้ทันทฆาต คำใดที่ไม้ทันทฆาตไปวางบนพยัญชนะตัวใด ก็พยัญชนะตัวนั้นไม่ออกเสียงนะคะห้ามไม่ให้ออกเสียงก็คือทันทฆาตมาจากคำว่าพิฆาตแปลว่าฆ่านะคะ คำที่มีตัวการันเวลาเราอ่าน เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวการันนะคะเพราะว่ามีไม้ทันทฆาตฆ่าเสียงพยัญชนะบางคำก็ฆ่าทั้งเสียงพยัญชนะฆ่าทั้งเสียงสระอย่างเช่นคำว่า เผ่าพันธุ์ค่ะพอพระพานอพันทอทงสระอุการัน ตัวการันตัวนี้จะฆ่าทั้งเสียงทอทงซึ่งเป็นพยัญชนะแล้วก็ฆ่าเสียงสระอุค่ะนี่ค่ะเวลาเขียนคำอ่านก็ เวลาสอนคำที่มีตัวการันให้ ให้ สอนคำอ่านด้วยนะคะมีบัตรคำแล้วก็คู่กับบัตรคำอ่านให้นักเรียนสังเกตรูปคำนะคะว่าคำที่มีตัวการันเนี่ยเวลาอ่านเราจะไม่อ่านออกเสียงการันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ เพลงต่อไปเลยค่ะเพลงคำที่มีรอหันค่ะประพันธ์โดยครูคำพันธ์ตุลากันครูเชี่ยวชาญสาขาภาษาไทยค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ รอเรือรอเรือสองตัวอย่ากลัวเรียกว่ารอหันพยัญชนะรอเรือคู่กันออกเสียงอันเร็วพันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลงคลื่นเครงรอหันหันษาบรรลุพรรษาบรรพชาเลือกสรรมาบรรดาบรรจงบรรทมบรรพตบรรลัยตั้งใจอ่านเขียนรอหัน บรรทุกบรรจุกรมธรรม์ร่วมสร้างสรรค์รอหันจัญญาบรรยายบรรหารกลั่นไกล สุขใจบรรเจิดเลิศล้ำเรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำอ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดีอ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีรอเรือรอเรือสองตัวอย่ากลัวเรียกว่ารอหันพยัญชนะรอเรือคู่กันออกเสียงอันเร็วพันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลงคลื่นเครงรอหันหันษาบรรลุพรรษาบรรพชาเลือกสรรมาบรรดาบรรจงบรรทมบรรพตบรรลัยตั้งใจอ่านเขียนรอหัน บรรทุกบรรจุกรมธรรม์ร่วมสร้างสรรค์รอหันจัญญาบรรยายบรรหารกลั่นไกลสุขใจบรรเจิดเลิศล้ำ เรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำอ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดีอ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีรอเรือรอเรือสองตัวอย่ากลัวเรียกว่ารอหันพยัญชนะรอเรือคู่กันออกเสียงอันเร็วพันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลงคลื่นเครงรอหันหันษาบรรลุพรรษาบรรพชาเลือกสรรมาบรรดาบรรจง บรรทมบรรพตบรรลัยตั้งใจอ่านเขียนรอหันบรรทุกบรรจุกรมธรรม์ร่วมสร้างสรรค์รอหันจัญญาบรรยายบรรหารกลั่นไกล สุขใจบรรเจิดเลิศล้ำ เรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำอ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดีอ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี รอหันนะคะรอหันก็คือรอเรือสองตัวนะคะคำที่มีรอหันเวลาอ่านรอเรือตัวแรกจะเขียนแทนด้วยไม้หันอากาศรอเรือตัวที่สองจะเขียนด้วยนอนหนูค่ะ เวลาสอนคำที่มีตัว ที่มีรอหันเราก็ต้อง มีบัตรคำศัพท์แล้วก็มีบัตรคำอ่านด้วยนะคะให้นักเรียนรู้จักสังเกตรูปคำนักเรียนก็จะอ่านคำที่มีรอหันได้ถูกต้องค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะสิบสองนาทีแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะพี่น้องเด้อ สำหรับสูตรการทำหมูแดดเดียวนะคะหมูหนึ่งกิโล ใส่น้ำปลาครึ่งทัพพีค่ะใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีค่ะใส่น้ำตาลครึ่งทัพพีค่ะ ใส่น้ำมันงาหนึ่งทัพพีกระเทียมสับหนึ่งทัพพีผงนัวปลายช้อนค่ะ ถ้าท่านต้องการที่จะทำปริมาณมากๆก็เพิ่มตามอัตราส่วนค่ะ เพิ่มตามอัตราส่วนครูพันธ์ทำให้ดูเป็นหนึ่งกิโลนะคะอัตราส่วนต่อหมูหนึ่งกิโลนะคะหมูหนึ่งกิโลก็จะเป็นน้ำปลาครึ่งทัพพีซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีน้ำมันงาหนึ่งทัพพีกระเทียมสับหนึ่งทัพพีน้ำตาลทรายครึ่งทัพพีผงนัวปลายช้อนค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเลยนะคะพี่น้องเด้อที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ครูพันธ์รักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ถือว่าท่านให้เกียรติครูพันธ์มากเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปทุกทุกคลิปเลยค่ะขออภัยค่ะก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ แต่ละคลิปนะคะครูพันธ์ก็จะสร้างสรรค์ตามคอนเทนต์ของช่องตามประเด็นหลักของช่องนะคะที่ครูพันธ์ได้นำเรียนไว้ในช่องนะคะว่าครูพันธ์จะนำเรียนหลายประเด็นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะแล้วก็การทำแคบหมูการทำหมูแดดเดียวการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูกตเวทีความ เพียรนะความเพียรความพยายามความอดทนอดกลั้น การประหยัดอดออมนะคะวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงด้วยนะคะพอมีพออยู่พอกิน คุมพันก็ทำไร่ทำนาทำสวนเป็นลูกชาวไร่ชาวนาทำภาษาบ้านนอกแหละค่ะพี่น้องคุมพันก็ได้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เคล็ดลับของหมูแดดเดียวก็คือสูตรนะคะสูตรแล้วก็การนวดใช้เวลานวดประมาณสิบห้านาที นะก็จะทำให้หมูนี่นุ่ม สีแดงอมชมพูสวยเลยค่ะสวยงามกินแล้วก็มีความสุขค่ะ พรุ่งนี้ครูพันธ์ก็จะทอดให้ เอฟ ซี ดูค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง บอกสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะหมูหนึ่งกิโลใส่น้ำปลาครึ่งทัพพีซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีน้ำตาลทรายครึ่งทัพพีน้ำมันงาหนึ่งทัพพีกระเทียมสับหนึ่งทัพพี อ่าผงนัวปลายช้อนค่ะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องครบสิบห้านาทีแล้วค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ